ครับ สวัสดีครับ ก็ทอม Fish Jung นะครับ วันนี้เราลุยเดี่ยวนะครับ กับหมายคลองด่านบางบ่อนะครับ วันนี้เราก็ใช้แหฝรั่ง9ศอกตา5เซนนะครับ ก็วันนี้หมายสวยนะครับ ผมมาดูกันครับผม นี่ครับ หมายสวยมาก เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ผมว่าเราจะได้ปลาไหม มีหลาน ถือกล้องให้เราก็ใช้แหฝรั่ง9ศอกตา5เซนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปลาไหม ดู มาดูปลาครับส่งดูปลาด้วย ก็น้ำลึกน่าจะประมาณ2 เมตรครึ่งนะกับ3 เมตร เพราะว่าแหเราลงถึงพื้นแล้ว ถ้ามีตัวเป็นโดนนะ โอเค ไม่มีนะครับ ดูครับ ดูดิ ดูแห คนไม่ต้องดู ถึงพื้นแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่คือถึงพื้นแล้ว ดึงเลย เอาโดน เอาโดน
โดนครับ โดน
โดนหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
<laughs> สวยไหม โอเค ปลาอะไรวิ่งสวนนะเนี่ย ปลาอะไรวิ่งสวน ดูดิ ไม่ได้แดงนะครับ
โหบอกอย่าพึ่งกำลังกดเลย
ปล่อยเลย ไม่เป็นไร ปล่อยลงน้ำนะครับ ร้อนจริง ร้อนจัง ลุงแกบอกว่าปลามันจะอยู่ข้างล่าง หนักเฮ้ย
โดนครับหนึ่งตัว
โดนนะครับ โอเค สวยงาม นี่นะครับ โอเคตะโกกเล็ก ก็วันนี้ก็ใช้แหฝรั่ง9ศอกตา5เซนนะครับ วันนี้เราก็อยู่หมายบางบ่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเดี่ยวนะลุยเดี่ยว ก็ใช้แหฝรั่งนี่ครับเฮาโต้เว็บ2021นะครับผม ลองดูด้วยตัวนะ เรามาดู ก็บรรยากาศสวยงาม ตามท้องเรื่อง มาดูครับ ที่เราไม่ได้กวนปลานะ เราพัก โดนโดน โดนครับ
โดน
โดนหนึ่งตัว แต้มอ่ะ ได้ตัวน้อยอยู่ ระวังอย่าให้โดนเลย สองตัวนะ จะให้ดู สองตัว ลูกปิด ตัวไซส์3 นิ้ว นี่ ไซส์ปลาเค็ม ถ้าเจอตัวใหญ่ก็เจอครับอันนี้ปลาเค็ม ไซส์ปลาเค็มเลย
ก็จริงๆเลย
ดึงเลย ก็หว่านแบบไทยได้นะครับผมอันนี้ก็ให้หลานชายหว่านนะครับ ดูครับผมว่าจะได้ปลาไหม
ดักน้ำ
ตาม
อะไรกันเนี่ย
ดูดิ หลานชายหว่านนะ แต่ หมดติดนะครับไม่โดนนะครับผมก็หว่านแบบไทยได้นะครับ
น้ำครับ
หมายที่เราหว่านนะหมายสุด บรรยากาศ โดนไหม หมดตัวแล้วเล็ก พอปิด
เนื้อปลา
ไปลึกนี้หน่อย
วัยรุ่นฮิมบักเบ้
นั่นแหละเดินลากไปตั้ม โอ้โหเอาอีกแล้ว
แม่ง13 ศอก 4 ศอก เรา9 ศอกเลย
หุ้ยมาโดนครับ
เอา อย่ามาใกล้อย่าเพิ่งปิดดิไม่ได้ปิดไปไหนล่ะ ไม่เห็นตัวปลาเลย ไม่ต้องปิด ลาปลาขึ้นมาแล้วสาวปลาให้คอยเห็นกันเนี่ย มันเริ่มน็อกน้ำเค็มแล้วเนี่ย เค็มมามันไม่มีอากาศ อ่ะเบคลงไปจับ
ฟุก ฟุก
ลงไปไอ้ฟุกจับปลาให้เป็น เองลงไปจับแล้วก็ให้ผู้ชมดู ให้ฟิกเปิด
จับปลาไม่เป็น
แล้ว ฟุกก็มานี่เดี๋ยวมันปลาตกอีก อัดแม่งเลย หัวมันลงฝั่งนี้เราว่า
มึงออกไปฝั่งโน้นอ่ะน่ะไปแล้ว
มีหลายตัว ดิ้นมันเด้ ดิ้นมันเด้ ดิ้นไหม
ติดครับ
โอ้โหติดครับ
ตัวเดียวเอง
อุ้ยสองตัว
กี่ตัว
สองตัว
สองตัวครับโอเค สายสวยนะครับผม โอเค มาไม่ได้ ชนแห มีชนแหทั้งตึกเลย ปลาอะไรครับมาดูกัน
ว้า
มาแล้ว น่าจะเป็นปลาเพียน หนึ่งแต้ม เราคัดไซส์นะตัวใหญ่ เดี๋ยวโอเค เราให้ดูปลาที่เราได้ไปดูตรงน้องเลย
หายปลา วาง
ก็สวัสดีครับทอม Fish Jung ครับก็สรุปคลิปวันนี้นะครับผมสำหรับ9ศอกตา5เซนนะครับหมายคลองด่านบนบ่อครับประตูส่งน้ำนะครับผมปลาก็หว่านยากเหมือนกันครับเพราะหมายมันกว้างก็เท่าที่ได้นะครับ ประมาณ3โลนะครับไอตัวที่เราใช้ก็จะเป็น9ศอกนะครับผม อันนี้ปลาที่เราได้นะ ก็ได้พอสมควรนะ นี่ ก็เยอะอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแหฝรั่ง9ศอกตา5เซนครับลูกโซ่แบบใหม่2021นะครับ สนใจครับใครสนใจทักได้ที่เพจ Fish Jung นะครับผมติดต่อแอดมินได้เลยครับเดี๋ยวตอบกลับครับสำหรับบรรยากาศที่เราได้วันนี้นะ ก็นี่ครับ มีพวกลุงๆพี่ป้านะอามาหว่านแหด้วยครับผมมาดูครับเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมติดตามคลิปหน้านะครับ